นะจ้า ซื้อลิ้นนะจ้า <laughs> แม่ค้านะบ่เว้า อันนี้ลิ้นหยังนี่นะ
ลิ้นกลางค่ะ
ลิ้นกลางติ เอาไปกรีดยางนะติ
จ้ะ
ถ้าลิ้นยาวนี่ยาวคาได้นะ
ยาว
ยาวคาลาดเลยติ
แม่น
<laughs> อันนี้ห่อละเท่าไหร่นี่นะ ห่อละจักอันนี่นะ
50 อัน
ป๊าด นั่งนับกันอยู่นี่นะ
แม่น
โอ้ ก็ยุ่มใส่ยุ่มใส่บ่ได้ติ ขายเป็นซะนี่ บ่ขายเป็นกิโลตาชั่งซะนี่ติ
เป็นโลก็มีจ้ะ
เออ โลเท่าใดนะจ้า
โลละ 40 บาทค่ะ
ติ โอ้ย อยู่บ้านข้อยนะโลละ 10 ขีดเว้ย <laughs> เอาแม่ค้าอีกผู้หนึ่งละนี่แล้ว แม่ค้าผู้หนึ่งอยากอาย <laughs> เขาเป็นมัดซะนี่ 50 อันนี่จักบาทนี่นะ
15 บาทจ้ะ
โอ้ 15 บาทหนึ่งพี่น้อง ลิ้นนะ เป็นตาซื้อไปแลบดีแท้ว่าเนาะ ผู้ใดค้านแลบลิ้นเอานี่ไปแลบ <laughs> 15 บาท 50 อัน ค่าโล โลเท่าใดนะจ้า
โลละ 40
โลละ 40 บาทจ้า แล้วแต่อยากเรียกแบบใดเลยจ้า
จ้า
ลิ้นไปกรีดยางขนาดกลางจ้า ขนาดยาวนี่ ขนาดกลางนี่จักเซนนี่นะ ส่ำเห็นนี่ล่ะค่ะ
3.5 ค่ะ
3.5 ติ นิ้ววะเนาะ นับเป็นนิ้ววะเนาะ
จ้า
3.5 นิ้วจ้า ลิ้นกลาง 3.5 นิ้ว ลิ้นยาว ยาวเท่าใดนะจ้า
4 นิ้ว
4 นิ้วจ้า ห้องโตเดี๋ยวจักนิ้วแลบเบิ่งดูจ้า <laughs> ลิ้นแม่ค้านะ ลิ้นกลางหรือลิ้นยาว แม่ค้านะบ่โฆษณาลิ้นเจ้าของ
แม่ค้าลิ้นสั้น
โอ้ แม่ค้าลิ้นสั้นติ ก็เว้าบ่ชัดว่าสะลิ้นสั้นนะ <laughs> อยู่นำกันสองคนส่ำนี้ติจ้า
จ้า
ซุมผู้บ่าวไปเบิดได้เบิดนะ ว่าสิยอกผู้บ่าวร้านไล่ถามการเกษตรเนี่ยนะ มื้อนี้คือเหงาเงียบเหงาแท้จ้า วันพระที่ขายดีนะ วันใดส่วนใหญ่ขายดีวันใด
วันจันทร์
วันจันทร์ติ วันจันทร์ขายดี มื้อนี้วันเสาร์จ้า เงียบซะนี่ เฮาลอยไปหลังบ้านก่อนนะ ไปหาลักอิหยังหลังบ้านก่อน ร้านดีเจอาโกพี่น้อง ร้านดีเจวุฒิสุดสแหนน บ่มีเวียกค่อยมา เอาเข้ามาซี่บ้านไล่ถาม เฮ็ดหยังนี่จ้า
อาบน้ำให้หมูตุ๋นค่ะ
โอ้ย หมูตุ๋น หมูตุ๋น สวัสดีครับ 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 อย่าฮ้าย อย่าฮ้ายลูก อย่าฮ้าย โอ้ย หมูตุ๋นนะ โอ้ย โอ้ย ฮ้ายแท้วะ โอ้ย เว้านำก็บ่ได้ตัว
พูดด้วยลูก พูดด้วย
พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วย เข้าใกล้ไม่ได้แล้ว เข้าใกล้ไม่ได้แล้ว คนนี้ดุ <laughs> ถอยครับ ถอย ถอยครับ ถอย <laughs> โอ้ย ยังมาฮ้ายปานหมาแท้วะเฮ้ย โอ้ย ไปบ่ได้พี่น้อง สิสวบ สิสวบ โอ้ย ตาย อย่าเอามานะ บ้านเดินสิบ่รับแขกเด้อซะนี้นะ <laughs> โอ้ย ไคแน่แต่อยู่ข้างในพี่น้อง ฮ้ายจังเนาะ หมาจุ่มตัวนะเนาะ ซุมตัวอย่าฮ้ายคือตัวข้างในหั่นเด้อ <laughs> ฮ้ายบ่เป็นดอกจ้า <laughs> มาหยอกแม่ค้าร้านไร่ถามการเกษตรจ้า มื้อนี้วันเสาร์เงียบเหงาแหน่จักหน่อยจ้า ขายดีมื้อวันจันทร์จ้า วันพระขายดีบ่นะจ้า
ขายดีจ้า
วันพระก็ขายดีเนาะ หลวงพ่อเพิ่นบอกแม่ออกมาซื้อให้ติ หึงก็ขายดี <laughs> ร้านไร่ถามการเกษตร บ้านไร่ถาม ติดถนนเลยนาด้วง อยู่บ้านไร่ถาม พี่น้องเอ๋ย อยากได้สินค้าการเกษตรก็มาแวะเอาเลยนะคะ พุ้นนะ ลูกค้ามาเราก็ลุกขึ้นต้อนรับรถก็ นี่นะ นี่นะ พี่น้อง มาเที่ยวเล่นซื่อๆ มาหยอกผู้สาวบ้านไร่ถาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ